รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง สาม แจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้ครับ และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณ เมื่อวานทีมผู้ท้าชิงดีกรีพระเอกช่อง สาม อย่างคุณโบ๊ทธาราและคุณแชมป์ชนาทิพย์พลาดท่าเสียทีปล่อยคะแนนให้แชมป์ขึ้นนำก่อน วันนี้ต้องมาลุ้นกันว่าจะทำคะแนนขึ้นเสมอหรือออกจากเกมมาดูกันค่ะ
เราสลับกลับมาที่ป๊อปกับเพชรนะครับและระหว่างอิตาลีกับ สิงคโปร์แล้วครับ ตอบสิงคโปร์มาแล้วนะฮะ เปลี่ยนใจไหม หมดเวลาครับทำไมเชื่อว่าสิงคโปร์แพงกว่าครับ
เศรษฐกิจเขาดีครับ
อ่า อย่างที่เราทราบกันดีแต่อิตาลีเนี่ยเศรษฐกิจดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะฮะและสิงคโปร์มันทำไม
ครับ ครับ ถูกครับ
มันเป็นคำตอบที่
ถูกครับ
ที่
ถูก
ที่
ถูก
ที่
ไม่ถูกครับ
ที่
ถูก
มันผิดฮะโอ้โหอิตาลีครับ
เราตอบได้
ค่าแรงขั้นต่ำสูงกว่านะฮะเอาละฮะ โอ้โห บอกเลยว่าแชมป์กับโบ๊ทนะฮะ ยังต่อลมหายใจใช้คำนี้
ครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณตอบผิด
กลับบ้านเลย
แพ้เลยนะฮะเพราะว่าเกมนี้ออกเสมอไม่ได้ในข้อสามเพราะเขามียืนพื้นอยู่หนึ่งคะแนนคุณต้องชนะเท่านั้นถ้าคุณตอบผิดอาจมีสิทธิ์เสมอซึ่งนั้นก็คะแนนไม่พอแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ต้องตอบถูกเท่านั้น ตอบผิด
อย่าแช่งผมนะพี่
แช่งกัน
กับกองละครเลย
ไม่ได้เกลียดกันแต่ขอแช่งเถอะ
ตอบผิดกับกองละครเลยนะฮะเอาอย่าเพิ่งไปแย่งสมาธิเขา ทีมแชมป์นี่แล้วก็และสิงคโปร์กับ ซาอุดิอาระเบียละครับ ตอบมาแล้วว่าซาอุดิ
เฮ้ยแล้วตอนนี้อ่ะ
อาระเบีย
แล้วตอนนี้อ่ะอันนี้ก็ล้มเหมือนกันสิงคโปร์
เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนใจนะฮะทำไมเชื่อว่าซาอุค่าแรงแพงกว่าสิงคโปร์ฮะ
เพราะว่าประเทศเขาดูแบบฟุ้งเฟ้อครับผม
ฮะรวยน้ำมันนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่าแหมสินค้านี่เป็นน้ำมันเนี่ยค่าแรงก็น่าจะแพง
ใช่
ตอบถูกลุ้นกับทีมนี้ว่าจะยังไงแต่ตอบผิดกลับไปถ่ายละครต่อเลยนะฮะทำงานที่เราถนัดดีกว่าโอเค ซาอุดิอาระเบียมันทำไม
ถูกครับ
ถูกครับ มัน
ผิด
เป็นคำตอบที่
ถูกครับถูกถูก
ผิด
ที่
ถูกครับ
ผิด
ที่
ถูกฮะ
ผิด
ที่
ถูกครับ ถูกครับ
ที่
ถูกครับ
ถูกต้องครับโอ้ยลุ้นมีลุ้นโอ้โหเอาละฮะ เพราะฉะนั้นทีมแชมป์ตอบถูกคุณชนะเลยตอบผิดต้องลุ้นให้เขาผิด
เอาแล้ว
ครับ
ตอบถูกเพื่อเป็นแชมป์สามสมัยเลยนะฮะ
ครับผม
ตั้งใจให้ดีไม่งั้นถ้าเกิดคุณตอบผิดยืดเยื้อไปที่ Sudden Death Playoff นะฮะเรามาดูซาอุดิอาระเบียกับ รัสเซียครับ
รัสเซียไม่รวยนะ ครับ ผมว่าซาอุ
ตอบมาแล้วว่าซาอุดิอาระเบียนะครับค่าแรงขั้นต่ำนะฮะ ตอบถูกเพื่อชนะเลยนะครับแต่ตอบผิดต้องไปลุ้นฝั่งนั้นนะฮะว่าเขาจะทำแต้มได้หรือเปล่านะครับซาอุดิอาระเบียคำตอบที่ทำไม
ถูก
ตอบถูก
ถูก
แชมป์สามสมัยเลยนะครับและมัน
ถูก
เป็นคำตอบที่
ถูก
ที่
ถูก
ถูกต้องครับโอเค เอาละฮะตอนนี้คุณแชมป์คุณโบ๊ทคะแนนตามไม่ทันแล้วฮะเพราะฉะนั้นป๊อปกับเพชรครับแชมป์สามสมัยครับผมโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆเอาละฮะ
ขอบคุณครับ
อ่าทีนี้แชมป์กับโบ๊ทถือว่าซ้อมระหว่างรัสเซียกับ อินเดียนะฮะ
ผมว่าอินเดีย
อินเดียถูกต้องครับอินเดียถูกต้องแล้วครับอินเดียถูกต้องแล้วครับ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมเอานะ ผมผมชีรัสเซียแต่ผมพูดอินเดีย
โอเค ค่อนข้างสับสนนะฮะโอเค
อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าประเทศไทยมีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทต่อการทำงาน แปด ชั่วโมงใน หนึ่ง วัน เออ แล้วประเทศอื่นเขามีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้าง ถ้าคิดเป็นชั่วโมงประเทศที่แรงงานได้รับค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในตัวเลือกทั้งหมด คือประเทศญี่ปุ่นที่มีค่าแรงอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก บาทต่อชั่วโมง รองลงมาด้วยประเทศในฝั่งยุโรปอย่างอิตาลีที่มีค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ชั่วโมงละ สองร้อยสามสิบสาม บาทตามมาด้วยตัวเลข สองร้อยสิบเก้า บาทต่อชั่วโมงของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย กระโดดลงมาที่ค่าแรงขั้นต่ำชั่วโมงละ เก้าสิบสอง บาทที่ประเทศสิงคโปร์ และ เจ็ดสิบสาม บาทต่อชั่วโมงณประเทศอินเดีย หกสิบแปด บาทต่อชั่วโมงที่ประเทศรัสเซีย และสุดท้ายด้วยค่าแรงขั้นต่ำของบ้านเราที่ชั่วโมงละ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า บาทค่ะ
น้องๆจะได้กลับไปถ่ายละครกันต่อนะฮะคิวก็น้อยขอบคุณที่สละเวลามาและที่แน่ๆนะครับนาฬิกาไทเม็กซ์มูลค่า แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเป็นของคุณผู้ชมที่ชมในออนไลน์ Facebook Fanpage เกมแจกรถนะครับเอาละแชมป์สามสมัยจะมาลุ้นกุญแจดอกที่สามครับน้องแชมป์น้องโบ๊ทส่งมอบความปรารถนาดีให้แชมป์หน่อยครับ
มีความเชื่อต่อไปนะครับ
ได้ฮะ
ถ้าพี่เชื่อว่าเรา ต้องได้พี่ก็ได้ครับ
โอ้ขอบสาธุสาธุครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับคุณแชมป์ชนาทิพย์และคุณโบ๊ทธาราครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับ
ครับ
ับเชิญครับ แม่สองหนุ่มหล่อจากไปอย่างรวดเร็ว คนหน้าตาบ้านๆแต่มีฝีมืออย่างเราก็ยังอยู่ต่อเอาละฮะคุณเป็นทีมแรกเลยฮะที่เดินทางมาถึงสมัยที่สามของการป้องกันแชมป์ของเกมแจกรถ
ครับ
ความยากง่ายของเกมนี้เคล็ดลับคืออะไรทำไมพวกคุณนี่ หนังเหนียวอยู่ทนขนาดนี้
เคล็ดลับก็ผมว่ามันเป็นความรู้รอบตัวส่วนหนึ่งแล้วก็ดวงด้วยครึ่งหนึ่งนะความความคิดผมนะ
ครับ อ๋อถ้าหลังๆออกเดาเหมือนกัน
มีดวงด้วย ใครจะรู้ทุกอย่างถูกไหมนะมันก็ต้องมีอเดาบ้างอะไรบ้าง
ฮะ แต่เผอิญเดาเข้าแข้งพอดีแชมป์สามสมัยเป็นของพวกคุณเพราะนั้นเรามาดูกุญแจดอกต่อไปเลยครับและกุญแจทั้งหมดอยู่ในห้าตำแหน่งดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจาก Tesco Lotus สินเชื่อรถยนต์ Car for Cash น้ำดื่ม Sprinkle กาแฟเขาช่องและเครื่องปรับอากาศ Daikin Inverter เอาตำแหน่งมาก่อน
ผมขอเลือกเป็น Tesco Lotus ครับ
Tesco Lotus นะครับซ้ายมือคือดอกหมายเลขหนึ่งขวามือคือกุญแจหมายเลขสองครับหนึ่งหรือสอง
หนึ่งเหมือนเดิมครับ
กุญแจหมายเลขหนึ่งครับ เอาละ นี่เป็นการป้องกันแชมป์สมัยที่สาม และทุกการถือกุญแจสองดอกคุณจะได้เลือกหนึ่งดอกก่อนดอกล่าสุดหรือดอกที่เก็บไว้ครับ
ที่เก็บไว้ครับ
ดอกที่เก็บไว้นะครับเชิญครับ เอาละ คุณผู้ชมครับ ป๊อปและเพชร ต้องบอกว่านี่เป็นทีมที่รักษาแชมป์มาได้สามสมัยยาวนานที่สุดตั้งแต่เรามีระบบแชมป์เลยและนี่คือการลองไขกุญแจครั้งที่สองขอให้คุณโชคดีครับเราจะไปกันที่ Mitsubishi Mirage ครับ การสตาร์ทครั้งแรกเนี่ยเป็นหน้าที่ของเพชรนะฮะ พบว่าดวงอาจจะไม่ค่อยสมพงษ์กับรถในการสตาร์ทครั้งที่สองเปลี่ยนมาเป็นป๊อปนี่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไหมฮะหรือแค่อยากจะสลับกันเท่านั้นเอง
เอ่อเราเราคุยกันมาก่อนนะครับตกลงกันมาก่อนแล้วว่าถ้าเรามีโอกาสได้ได้เลือกเราจะสลับกัน
ว่า เอาล่ะเพราะนั้นขอให้คุณโชคดีนะครับ วางไว้ข้างตัวเลยนะครับ เหยียบเบรกเลยฮะ มือรอที่ปุ่มเลยนะฮะรอสัญญาณผมค่อยกดนะครับ ถ้ากดโป๊ะเครื่องยนต์สตาร์ทซึมมันเป็นของคุณทันทีนะฮะมิตซูบิชิมิราจครับผมจะนับหนึ่ง สอง สามสตาร์ทครับ แน่ แน่นอน โอ้โหทำสำเร็จฮะ มิตซูบิชิมิราจเป็นของทั้งคู่แล้วครับเอ๊ะ มันเป็นของคุณป๊อปเพชรมันเป็นของคุณ บอกกับเราบอกกับเราความรู้สึกนี่มันคือยังไง
คือคิดไว้แล้วคิดไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยว่า
เออดีใจ คิดไว้แล้วผมเล็งมานานแล้วผมมาเราได้ที่แมตช์สุดท้าย
มั่นใจแน่ๆว่าคือเจอกุญแจที่ใช่
ใช่ครับ
โอ้โหมหัศจรรย์มากเอาเชิญด้านหน้าเลยครับมาครับ คุณผู้ชมครับช่วงเวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วครับ ผมจะประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการเลยว่าเพชรกับป๊อปนะครับเป็นเจ้าของมิตซูบิชิมิราจคันนี้ครับโอ้โห เอาละฮะ คุณเป็นโอ้โหกระเด็นสร้อยเส้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหสร้อยมงคลสร้อยมงคลกระเด็นเลยทีเดียว ป๊อปพูดทุกอย่างที่คุณรู้สึกมาให้เรารู้หน่อยฮะ
เราเรามาก่อนเรามาเราก็คิดเล่นๆเฮ้ยกูว่ากูได้แหละคิดในใจอย่างเงี้ย
ครับ กูว่ากูได้บอกตัวเองแบบนี้
เออ ใช่ใช่ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นลึกๆนะแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้หรอก
อ่า โอเคแต่มันได้จริงๆ
ครับ
เพชร
ก็เหมือนกันเลยครับคือคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไปสักสองสามสมัยเดี๋ยวก็ได้แล้วแหละ
อืม
ฮะ
อะไรเงี้ยฮะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะคุณเป็นแชมป์สามสมัยทีแรกแล้วก็ในการเลือกกุญแจแค่สามครั้งเท่านั้นเองคุณทำสำเร็จนะฮะโอ้โหแสดงความยินดีด้วยนะครับสุดยอด
มันก็จริงด้วยฮะ
โอ้โห แหมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆเอาละฮะแต่ คุณสองคนเกมของคุณยังไม่จบเท่านี้ผมจะพาคุณเข้าสู่เลเวลต่อไปโดยการเลือกรถยนต์ขึ้นอีกระดับหนึ่งนั่นก็คือ Mitsubishi Xpander Cross กับ Mitsubishi Titan Athlete นะครับไม่แน่คุณโชคดีหรือคุณอาจจะได้รถในคลาสที่สูงขึ้นไปอีก พร้อมเลยไหมฮะ
ได้ครับ
มาแล้วครับ ผมจะพาคุณสองคนและคุณผู้ชมเข้าสู่เลเวลที่สองของเกมแจกรถครับ สิ่งที่ป๊อปกับเพชรจะต้องทำคือตัดสินใจเลือกรถยนต์ Mitsubishi ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Xpander Cross หรือ Mitsubishi Titan Athlete เลือกคันใดคันหนึ่งถ้าคุณป้องกันแชมป์สำเร็จนะครับแล้วมาเลือกกุญแจซึ่งตอนนี้จะเหลือกุญแจแค่ห้าดอกจากห้าตำแหน่งเท่านั้นทุกการป้องกันแชมป์ได้คุณจะได้เลือกกุญแจ แล้วถ้าเกิดคุณตัดสินใจไขเลยสตาร์ทเลยไม่ติดกลับบ้านเลย Mitsubishi Mirage ยังเป็นของคุณอยู่เหมือนเดิมนะฮะคุณไม่เสียรถคันเดิมไปนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณเป็นแชมป์แล้วคุณตัดสินใจเก็บกุญแจไว้ก่อนเก็บกุญแจไว้ก่อนคุณเก็บครบห้าดอกก็ไม่ต้องทดลองสตาร์ทแปลว่าคุณได้ Xpander Cross หรือ Titan Athlete แน่นอนเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะครับ และถ้าเกิดคุณโชคดีขนาดนี้แล้วขอให้คุณโชคดียิ่งๆขึ้นไปได้รถยนต์ในคลาสที่ใหญ่ขึ้น ขับขี่สนุกสนานมากขึ้นมาถึงตอนนี้ต้องแสดงความยินดีกับป๊อปและเพชรอีกครั้งครับคุณเป็นเจ้าของรถยนต์มิตซูบิชิคันที่สองจากรายการเกมแจกรถนะครับเอาละตอนนี้ผู้ท้าชิงผม spoil เลยเป็นสาวสวยพ่วงตำแหน่งดีกรีนางงามคุณเสร็จเธอสองคนแน่ฮะเพราะนั้นผู้ท้าชิงเชิญเลยครับ สวัสดีครับ ว้าว นานๆจะมีสองสาวแจ่มมาเยี่ยมเยียนรายการนะครับต้อนรับน้องแพรวนะครับกับน้องน้องพิงค์นะครับอ่ะแนะนำตัวกันก่อนแพรวกับพิงค์ครับคุณมาจากเวทีไหนตำแหน่งยังไง
ค่ะสวัสดี เอ่อแพรวค่ะรองอันดับหนึ่งนะเอ่อมิสไทยแลนด์เวิลด์สองพันสิบแปดค่ะส่วนอันนี้เป็นน้องสาวค่ะ
ว่ามาเลยครับ โอเคเอาละฮะ
เป็นดีกรีเป็นน้องสาวนางงามได้ป่ะคะ
มีได้เลยฮะสวยน่ารักไม่แพ้กันเอาละคู่ต่อสู้เป็นสองสาวแจ่มเลยสองพี่น้องสาวแจ่มเลยป๊อปเพชรมีใจอ่อนไม่อ่อนข้อไหมฮะ
พูดไม่ออกเลย พูดไม่ออกเลยสวย
ก็ต้องว่ากันไปตามเกม
ครับผมตามเกมครับตามเกม
โอ้โหเอาละฮะผมบอกแพรวกับพิงค์แบบนี้เลยนะฮะถ้าคุณล้มแชมป์สำเร็จนะฮะมีของรางวัลพิเศษมอบให้ก่อนเลยครับมาดามเฮงมอบผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรเมอรี่เบลหนึ่งปีเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดล้มแชมป์ไม่สำเร็จแล้วก็ของรางวัลชิ้นนี้เป็นของผู้ชมทางบ้านที่ชมใน Facebook Fanpage เกมแจกรถทันทีเลยนะฮะแชมป์พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ครับ
ผู้ท้าชิงพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
คำถามข้อที่หนึ่ง หกตัวเลือกมาเลยครับ และทีมแชมป์ครับป๊อปกับเพชรจะได้เปิดเกมก่อนสลับตัวเลือกหนึ่งคู่ครับ
ห้ากับหกแล้วกันครับ
อ่าห้ากับหกสลับกันนะครับ แพรกับพิงค์ครับสลับหนึ่งคู่ครับ
หกกับห้าค่ะ
หกกับห้าโอ้โหไม่ทันไรแล้วก็ประกาศศึกแล้วนะฮะพิงค์มาเลยครับคำถามข้อหนึ่งโบโบขอแนวทางหน่อยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการถือกำเนิดของสบู่ยี่ห้อต่างๆถามง่ายๆเลยครับสบู่ยี่ห้อไหนเกิดก่อนกัน
โอเค
พระ
ป๊อปกับเพชรได้ตอบก่อนนะครับตัวเลือกตั้งต้นระหว่าง สบู่แพรลอตสบู่นกแก้วนี่แหละครับก้อนเขียวเราคุ้นเคยกันดีไม่ค่อยละลายน้ำด้วยทนมากกับ สบู่ลักครับสิบวินาทีนกแก้วกับลัก
แน่ใจเหรอคะ
ยังมีเวลานะฮะ
โอเค
แน่ใจนะฮะ โอ้โหผู้ท้าชิงเขาถามข้ามโพเดียมมาเลยว่าแน่ใจนะฮะ แน่ใจนะฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วถึงคุณตอบมาทำไม
มันถูกครับ
นกแก้วมัน
ถูก
ทำไมทางนี้ว่ายังไงฮะแช่งได้เลยฮะมันทำไมฮะ
ถูก ถูก
มันทำไม
ถูก
มัน
ถูก
มันผิดฮะโอ้โห
โอ้ยดีจังออกนอกหน้าไปออกนอกหน้าไปนิดนึงขอโทษขอโทษค่ะ
เฮออกมาเลย ผู้ท้าชิงเฮออกมาเลย สบู่ลักซ์เกิดก่อนสบู่นกแก้วครับเอาละแชมป์ยังไม่มีแต้มตัดสลับไปทางผู้ท้าชิงฮะแพรวกับพิงค์และระหว่างลักซ์กับ
ทำไมอ่ะ
มาดามเฮงแล้วครับ ลักซ์เกิดก่อนนะครับ
รักแหละ
เปลี่ยนใจได้ในสิบวินาทีนะฮะเอาเปลี่ยนใจกลับมาเป็นมาดามเฮงฮะเอากลับมาเป็นลักซ์ฮะ คุณฮะ
เรียบร้อย
ตัดสินด้วยการตบกันดีกว่าฮะโอ้โหพิธีกรพากไม่ถูกเลยสลับไฟไปมาปั๊บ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  คุณเล่นอะไรกันนะฮะแล้วมันเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูก
มันทำไมแพรว
ถูก มันถูก
พิงค์มันทำไมแพรวมันทำไม
ถูกอ่ะ
ผิดครับผิด
มัน ผมได้ยินเลยฮะมันทำไม
ถูก
ผิด
มันถูกต้องครับโอเค
เป็นไงล่ะ
ลักซ์มาก่อนมาดามเฮงนะครับ แล้วก็กลับมาที่ทีมแชมป์ครับป๊อปกับเพชรแล้วมาดามเฮงกับ จอห์นสันนะฮะ ตอบเลยว่าจอห์นสันนะฮะ
อ่ะผมมั่นใจว่าจอห์นสัน มันจะมี
ยังมีเวลาเปลี่ยนใจครับ
อ่ะแล้วแต่พี่นะแต่ผม
จอห์นสันเป็นคำตอบที่ทำไมครับ
ถูกครับ
มันทำไมป๊อป
ถูกครับ
เพชรมันทำไม
ถูก
ผิด
ป๊อปได้รถแล้วเสียงค่อยแล้วมันทำไม
ถูก ถูก
มันทำไมมันมันถูกครับผมโอเค
ถูกถูกถูก
จอห์นสันมาก่อนมาดามเฮงนะฮะกลับไปที่สองสาวสวยนะฮะแพรวกับพิงค์นะฮะ
หายใจไม่ทั่วท้อง
และระหว่างจอห์นสันกับ
เอาแล้ว
บีไนซ์นะครับ โอเคตอบจอห์นสันมาเลยนะฮะ พิงค์ไม่มีสลับโยกไปอีกอันไม่มีนะฮะ และจอห์นสันเป็นคำตอบที่ทำไมแพรว
ถูกค่ะถูกสิคะ
มันทำไม พิงค์มันทำไมแพรวมันยังไงนะ
ถูก ถูกค่ะ
พิงค์มันทำไม
ถูกค่ะ
มัน
ถูก
ถูกต้องครับผมโอเค จอห์นสันมาก่อนบีไนซ์นะฮะกลับไปที่แชมป์อีกครั้งครับและบีไนซ์กับ โชกุบุสึครับ
ผมว่าโช
ยี่ห้อไหนมาก่อนกันครับป๊อปเพชร
คุณนี่นานนะตั้งแต่เด็ก ผมว่าโชกุ
เพราะว่าบีไนนะพี่
คิดผมนะ
เออ แหมมีบิวอารมณ์โอเค
แหม
ยังไง ฝั่งนั้นมีการสับขาหลอกให้ไฟเฟโอเค ป๊อปกับเพชรมั่นใจว่าโชกุบุสึแน่นอน
มั่นใจครับ
แล้วมันทำไมครับ
มันถูกครับ
เป็นคำตอบที่
ถูก
ยังไงนะ
ถูก
พิธีกรหูไม่ดีมันทำไม
ถูก
มัน
ถูก
ถูกต้องครับโชกุบุสึมาก่อนบินไนส์นะครับและสุดท้ายที่แพรวและพิงค์นะครับ โชกุบุสึกับตอบถูกได้หนึ่งคะแนนเลยนะคุณยังไม่พลาดเลยนะฮะกับเบตาดีนฮะ
อะไรอ่ะ
โชกุบุสึกับเบตาดีนครับอะไรมาก่อน
ใช่อ่ะ ไปอยู่
สบู่นะฮะสบู่เอาหูย่อมเอา
ว้าย
เกิดอะไรขึ้นกับคุณสองคนฮะ โอ้โหเปลี่ยนใจไปมาในวิธีสุดท้าย
ชาวุ้นสื่อแหละ
อ่าโอเค
สัญชาตญาณแหละ
ผมปวดหัวกับสองสาวเหลือเกินแหมสับไปสับมาพิธีกรภาคไม่ถูกเลย
อืมมีคนขิงค่ะ
สุดท้ายจบที่ โชกุบุสึนะฮะ ตอบถูกได้คะแนนแรกเลยนะฮะเพราะคุณยังไม่ผิดเลยนะฮะตอบถ้าตอบผิดเสมอกันนะฮะโชกุบุสึเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
มันทำไม
ถูก
แพลว
ถูกค่ะ
แพลวพิง
ถูกค่ะ
ทำไมมัน
ถูกค่ะ
ถูกต้องครับ เอาแล้วแหมสองสาวมาแรงครับรับไปก่อนหนึ่งคะแนน
ขอบคุณค่ะ
ลองนึกเล่นๆนะคะว่ามีอะไรที่เราใช้ทุกวันตั้งแต่เกิดบ้าง หนึ่งในนั้นก็คือสบู่ค่ะ อยู่กับเรามาตั้งแต่เด็ก ใช้มาแล้วกี่ยี่ห้อ แล้วยี่ห้อไหนมาก่อนมาหลังมาดูกันค่ะ ยี่ห้อแรกที่ใครๆก็รู้จักอย่างสบู่จอร์นสัน ที่ใครจะรู้ว่าบริษัทจอร์นสันแอนด์จอร์นสันก่อตั้งที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ อื้อหือร้อยกว่าปีแล้วนะคะเนี่ยจากนั้นในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด แบรนด์ลักซ์ก็ถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน กับการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพร้อมความหอมที่ดึงดูดใจลูกค้าผู้หญิงได้ดีเลยทีเดียว ตามด้วยสบู่สัญชาติไทยยี่ห้อแรกตราแพรอทที่ผลิตขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยชื่อแบรนด์มาจากสีสันสวยงามของนกชนิดหนึ่งในป่าของบ้านเรา เลยใช้ชื่อว่านกแก้วค่ะอีก สอง ปีต่อมามาดามเฮงก็เปิดตัวในฐานะแบรนด์สบู่สมุนไพรที่จำหน่ายทั้งสบู่ถูหน้า ถูตัว สบู่เพื่อสุขภาพ และสบู่สำหรับออกกำลังกาย มาถึงอีกยี่ห้อหนึ่งที่พูดชื่อก็รู้สัญชาติอย่างโชกุบุสึโมโนกาตาริ ที่ถูกจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กับจุดขายในเรื่องของสบู่เพื่อความงาม อีก สิบ ปีต่อมาเป็นคิวของสบู่ บี ไนซ์ ในรูปแบบครีมอาบน้ำที่มีขายครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าสุดท้ายด้วยยี่ห้อสบู่ที่แตกลายมาจากยาฆ่าเชื้ออย่างเบตาดีน ที่เพิ่งมีสบู่เหลวออกมาให้เราได้ใช้กัน เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เองค่ะ
ไปกันต่อเลยนะครับในคำถามข้อที่สองครับหกตัวเลือกมาเลยครับ และในข้อนี้สองสาวแพรกับพิงค์จะได้เปิดเกมก่อน
สองกับห้าค่ะ
สองกับห้าสลับกันครับ โอเคป๊อปกับเพชร
หนึ่งกับหกครับ
หนึ่งกับหกครับ คำถามในข้อนี้ลองมาดูแนวทางกันก่อน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวจังหวัดต่างๆในประเทศไทยเดินทางกันบ่อยไหมสองสาว
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่ค่อยบ่อยนะอ่าป๊อปกับเพชรละฮะ
มีบ้างครับ
มีบ้างนะฮะแต่เราจะพูดถึงรายได้ที่เกิดจากการท่องเที่ยวคำถามครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดไหนมีรายได้จากการท่องเที่ยวมากกว่ากัน ตอบจังหวัดที่มากกว่านะครับเริ่มจากแพรวกับพิงค์เปิดเกมก่อนนะครับ ตัวเลือกตั้งต้น เชียงใหม่ ในปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเจอกับ กาญจนบุรีสิบวินาทีมาเลยครับ โอ้โหพิงค์ตอบไม่ลังเลไปที่เชียงใหม่ดูซิว่าแพรจะโยกกลับหรือเปล่าฮะแล้วจบที่ตบกันทั้งคู่ และเชียงใหม่มันทำไมพิงค์และแพรมันทำไม
ก็ต้องถูกแล้วแหละ
โอเคแพรไม่ได้ออกความเห็นเลยแต่พิงค์ยังไง
ผิด
พิงค์มั่นใจไหม
ผิด
มันถูกต้องครับโอเคมาแล้วเชียงใหม่ครับ รายได้สูงกว่ากาญจนบุรีนะฮะ กลับมาที่ทีมแชมป์ครับป๊อปกับเพชร เอาละข้อนี้คุณแพ้จบเกมเลยนะฮะเขานำไปอยู่หนึ่งคะแนนระบบของเราสามข้อใครคะแนนมากกว่าชนะเลยตอนนี้คุณนำอยู่หนึ่งข้อแปลว่าคุณได้อีกข้อจบเกมเลยนะฮะ และระหว่างกาญจนบุรีกับ ระยองนะครับป๊อปเพชรว่าไง เปลี่ยนใจได้ในสิบวินาทีนะครับ
ระยองทะเล
ระยอง
นะ
และ
นี่แหละ
หมดเวลาครับมั่นใจว่าระยองแน่นอน
ครับ
ครับ
แล้วมันทำไมครับเพชร
ถูกครับ
ต้องถูกครับ
ป๊อปมันทำไม
ต้องถูกเลยแหละ
ระยองมัน
ถูก
ยังไงนะ
ถูก
ถูก
ระยองฮิ
มัน
ถูก
ถูก
มัน
ถูก
มัน
ถูก
ถูกต้องครับผมระยองรายได้มากกว่ากาญจนบุรีครับ ยังเสมอกันตอบถูกทั้งคู่ตัดสลับกลับไปที่สองสาวแพรวกับพิงค์นะฮะและระหว่างระยองกับ ชลบุรีนี่แหละครับสิบวินาทีใจเย็นๆครับ ไม่มั่นใจเปลี่ยนใจได้นะครับสองจังหวัดนี้ติดกันเลยนะฮะ ชลบุรีระยองติดกันเลยฮะ ดูมั่นอกมั่นใจทั้งแพรวและพิงค์เพราะอะไรครับ
แสดงเอาค่ะแต่ในใจคือแบบ
อ๋อแสดงความมั่นใจแต่ในใจกูก็งงเหมือนกันแต่แสดงมั่นไว้ก่อน
แสดงเอาแสดงเอา ใช่ ใช่ มั่นใจว่าเดาถูก
โอ้โหคุณเป็นอีกระดับหนึ่งเลยนะฮะอีกระดับหนึ่งคือยังไงไม่รู้กูแสดงว่ากูมั่นใจก่อนแต่มันทำไมล่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง
ผิด
แพรวมันทำไม
มันถูกสิคะนะ
พิงค์มันทำไม
เฉย
มัน ยังไงวะเฮ้ยมัน
ถูก
มัน
ถูก
ถูกต้องครับผมโอเค เอาแล้ว
อ่าน
บอกเลยว่าผู้ท้าชิงคุณไม่ธรรมดานะฮะกลับมาที่แชมป์กันบ้างตอบผิดข้อนี้นี่นะฮะเสียคะแนนข้อนี้ แชมป์จบเลยนะฮะ
ครับ
ไปต่อลึกๆให้ผมเห็นเป็นบุญตานะฮะส่วนสาวๆพยายามให้เต็มที่นะฮะ
โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับคุณเพชรและคุณป๊อปค่ะ รับรถยนต์คันที่สองของรายการไปได้ แต่ความมุ่งมั่นไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ เพราะเลือกเล่นเกมต่อแถมยังเจอกับผู้ท้าชิงสาวสวย ที่ทำคะแนนขึ้นนำก่อนในข้อแรก จะได้แชมป์ต่อไปเรื่อยๆ หรือจะพลาดพลั้งให้สาวๆ ติดตามต่อวันจันทร์หน้าค่ะ
GOBANANAS.